สวัสดีครับ ผมอนุวัฒน์นะครับ วันนี้ผมจะมาขอแนะนำวิธีการกลึงตัว clamping bush หรือ segment clamping bush ที่เรามีใช้อยู่ในโรงงานนะครับ ในบางกรณีเนี่ยท่านอาจจะเคยเจอปัญหาที่ว่าเราจะมีงานที่ diameter แตกต่างกัน แต่เราบังเอิญไม่มี clamping bush ที่ diameter นั้นๆอยู่ในสต็อกของเรา และเราก็ต้องการผลิตชิ้นงานด่วนนะครับ เราจะมีทางออกอย่างไรบ้าง คลิปนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ วิธีการก็คือ เราสามารถที่จะนำ clamping bush ที่เรามีอยู่นี่นะครับ มาประกอบเข้ากับ Mando ของเรา แล้วก็กลึงออกได้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะอธิบายการกลึง segment clamping bush บน Mando รุ่น T211 หรือ G211 นะครับ Mando T211 ก็คือเป็น Mandrel สำหรับงานกลึงทั่วไปนะครับ ส่วน G211 เนี่ยเขาผลิตมาเพื่องานตัดเกียร์นะครับ มาดูส่วนประกอบของ Mando ก่อนนะครับ Mando รุ่นนี้ที่เป็นรุ่น T211 นะครับ การทำงานของ clamping bush ที่มันจะเคลื่อนที่ในแนวแกนได้ก็คือจะมีตัวสีฟ้าเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าเป็นตัว door bolt ตัว door bolt นี่นะครับจะถูกขันเข้าไปกับตัวแกนของตัว Mando หรือเป็นตัว actuating unit นะครับ เมื่อเราเหยียบ foot switch แล้ว ตัว door tube ของเครื่องก็จะถูกดึงถอยหลังนะครับ ก็จะดึงตัว door bolt สีฟ้าเนี่ยให้ถอยหลัง แล้วก็จะมากดดันตัว segment clamping bush ให้เคลื่อนที่ไปในแนวของแกน mandrel ของ Mando นะครับ หน้าสัมผัสระหว่าง clamping bush กับ Mando ที่ว่าเนี่ยจะเป็น taper กับ taper ก็จะส่งผลทำให้ diameter นอกของตัว clamping bush เนี่ยขยายตัวหรือถ่างตัวออกในแนว parallel หรือในแนวขนานกับแนวแกนเพื่อจะไปจับชิ้นงานนั้นๆนะครับ ทุกท่านคงทราบหลักการทำงานของ Mando รุ่น T211 กันมาบ้างแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ยกตัวอย่างถ้าเรามี diameter ของงานรูใน ผมยกตัวอย่างสัก diameter 50 มิลลิเมตรนะครับ แต่บังเอิญเราไม่มี clamping bush diameter 50 มิลลิเมตรนั้น เรามี diameter อยู่ที่ประมาณ ยกตัวอย่าง 52 แล้วกันนะครับ เราจะนำ diameter 52 มากลึงบนเครื่อง หรือมากลึงบน Mando ได้เลยนะครับ แต่เราจะต้องมีอุปกรณ์เบอร์1นี้ก่อนนะครับ เราเรียกว่าเป็นตัว support ring นะครับ support ring อันนี้ท่านต้องทำขึ้นมาเองนะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปแล้วว่าเราจะกลึงตัว clamping bush จาก diameter 52 ให้เหลือ 50 เราก็ต้องเตรียม Support Ring เบอร์ 1เนี่ย ไปทำมาซะหรือกลึงรูในมาให้ได้เท่ากับ 52 เป๊ะๆเลยนะครับ หลังจากนั้นก็นำตัว Support Ring ตัวเนี้ย มา clamp บน clamping bush diameter 52 ก็จะเห็นได้ดังภาพต่อไปนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆกลึงออกค่อยๆกลึงออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆวัดดูว่า diameter ที่เราต้องการในกรณีนี้ก็คือ 50 มิลลิเมตรนะครับค่อยๆกลึงแล้วเราก็วัด เราต้องวัด diameter 50 มิลลิเมตรนี้จังหวะที่งานถูก clamp อยู่บนเครื่องนะครับ ห้ามถอดออกมาวัดข้างนอกนะครับ เนื่องจาก diameter 50 มิลลิเมตรเนี่ยจะเป็น 50 มิลลิเมตรที่ถูก ดึงบนเครื่องเท่านั้น ถ้าเรานำ bush ออกมาแล้ว bush จะหดตัว เราจะไม่สามารถวัด ค่า diameter ที่ถูกต้องแท้จริงได้นะครับผม เอาละครับ คลิปนี้ก็นำมาฝากกันสำหรับในกรณีเร่งด่วนนะครับ ถ้าท่าน ไม่มี clamping bush ที่เหมาะสมกับ diameter นั้นๆเนี่ย ก็นำมากลึงออกได้ แต่ข้อเสียก็มีนะครับ ข้อเสียคือว่าความแข็งของ bush ตัวนี้ ก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับ เพราะปกติแล้ว clamping bush รุ่นมาตรฐานที่ทาง HAINBUCH เขาทำมาเนี่ยจะมีความแข็งผิวอยู่ที่ประมาณ 62 แต่ถ้าท่านกลึงจาก 52 หรือ 50 เนี่ย ความแข็งก็คงหมดไปแล้วนะครับ ทีนี้ คลิปตัวนี้จะเห็นคำว่า SAD นะเป็นตัวย่อภาษาเยอรมันนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือเป็น machinable to size นะครับ HAINBUCH เขาก็จะมีตัว clamping bush รุ่นนิ่มๆแล้วกันผมพูดภาษาง่ายๆนะครับ ความแข็งที่ประมาณสัก 50 HRC เนี่ย มีรอไว้ให้เราสั่งมาใช้งานได้ เราจะได้ไม่ต้องไปกลึง Standard clamping bush ที่มีความแข็งถึง 60 หรือ 62 HRC นะครับ แต่ขอย้ำนะครับ การกลึง bush แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการกลึง bush standard ที่มีความแข็ง 62 ก็ตาม หรือ การกลึง bush ที่เป็นรุ่น SAD ที่มีความแข็ง 50 HRC และกลึงให้ได้ diameter นั้นๆเนี่ย ใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ถ้าไปใช้ในกรณีที่ว่าเป็น long run หรือเป็น mass production เนี่ย ความคงทนหรือความสึกหรอเนี่ย ความสึกหรอมันเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะอะไรท่านทราบไหมครับ เพราะเนื่องจากว่า เมื่อความแข็งแรงของบูชเนี่ยมันอ่อนกว่าแกนในที่เป็น taper ของตัว mandrel แล้วเนี่ย บูชจะสึกหรอค่อนข้างง่ายนะครับ เมื่อบูชสึกหรอค่อนข้างง่ายแล้วเนี่ย ค่า run out หรือว่าค่า concentricity ต่างๆเนี่ย มันก็จะ หายไปด้วยนะครับ เอาครับ คลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะ ผมยินดีตอบ ยินดีให้คำแนะนำจากประสบการณ์ที่ผมได้รับมาจากการทำงานนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ